สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
เออ แค่เป็นสีอะไรเดเวกีกีกับเวตีบาลากะ
หนูชื่ออะไรนะคะ
แค่แพกีเกกระปือ
เจ๊แพงขวัญเหรอคะ
แค่แพขากีกีกีจะปีกับ
เหรอไหนหนูวันเนี้ยหนูจะมา เอ บี ซี ให้ฟังหรือเปล่าคะ
A B D D E F T U B K K E L O P Q R S T U V W X Y and Z
โอ้เก่งจังเลยค่
N O P
พับพลึ
ะ
A B C
โอ้เก่งจังเลย หนูพูดภาษาอังกฤษได้ไหมคะ หนูพูดได้กี่คำไหนพูดให้ฟังหน่อยสิมี
อาเจ้าอันนี้อาบลิเวที่อะไร
เหรอคะ ต้องพูดว่ายังไงนะภาษาอังกฤษเนี่ย อย่างคุยโทรศัพท์ต้องพูดว่าไงคะ
เขาว่าอยากดื้อแต่พาดิบาลาฮาเจเอเอบีซีกับเอ
ฮัล
บี จี
เหรอ โอ้โห
จี อี เอฟ ที บี เอ B Y G K A N A B C
เจ๊แพงเก่งจังเลยค่ะ เจ๊แพงอยู่อนุบาลหนึ่งหนึ่งหนึ่งทับสองใช่ไหมคะ เหรอ อ้าว แล้วเวลาเจ๊แพงคุยคุณยายคุณยายชื่อคุณยายอะไรคะ
ครูไร ครูไรป้า
คุณยายป้าอะไรคะ คุณยายเพลีย
เออ
คุณยายเพีย
ครูไรเพีย
คุณยายเพียน
คุณยายเพีย แม่ชอบเรียกคุณยายแกนี่
<laughs> ไหนเลย ไหนลองไหนลองเอามือคุยโทรศัพท์กับคุณยายสิคะทำไงคะ
เฮลโหลปกติครูไรกี่ข้าวไหม ไอ้ตุ้ย
<laughs> คุณยายกินข้าวไหม <laughs> เป็นแบบท่องไว้เลยใช่ไหมลูก อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ งั้นสวัสดีซิเจ๊แพงจะลาไปก่อน สวัสดี
สวัสดีค่ะไปลาก่อน
ไปลาก่อนเก่งจังเลยค่ะ จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ